สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอเป็นยังไงกันบ้างคะตัวนี้เป็นราคาตั๋วหนึ่งดอลนะคะ Cash Time มาถึงช่วงที่เราต้องมาขูดหวย lottery นิวเม็กซิโกกันแล้วนะคะ อ่านกติกาให้เรียบร้อยนะคะทุกคน แล้วก็ดูตรงนี้นะคะอ่าเราจะต้องขูดว่ามันมีหมายเลขอะไรมั่งตัวนี้รวยถึง หนึ่งพัน เหรียญเลยนะทุกคน ก่อนจะเข้าไปรับชมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โรสด้วยนะคะ เออ ก่อนจะเข้าไปขูดหวยด้วยกันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะทุกคนนะอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ win number เราต้องดู win number ก่อนนะว่ามันคือหมายเลขอะไรอ่าเริ่มเลยนะคะทุกคนอย่ารอช้า
Bye bye
มาดูกันเลย
bye
อ่า
bye bye
winning number
bye
คือหมายเลขปั๊มหมายเลขสิบนะคะทุกคนอ่าเราก็มาดูอันนี้คือ number นะคะ
bye bye bye
ตัวถุงถุงเงินนี้คือ
bye.
number เนาะอีหลาให้แม่ win บอ
I
<laughs> อีหลาให้แม่ win บอ
Oh.
อ้าวมาดูตัวตัวแรกกันนะคะ เออ หมายเลขสี่อยู่ที่หนึ่ง
I wash, wash,
หมายเลขสี่อยู่ที่หนึ่งพันเลยนะคะทุกคน โอ้
wash,
ย
I
ตายแล้วทำไมไม่เป็นหมายเลขสิบ
wash, wash, oh,
ทำไมไม่เป็นหมายเลขสิบ
go.
โอ้ ใจหายใจคว่ำโอ้เห็นสี่นะคะอ่าหมายเลขสามนี้อยู่ที่สองดอลนะคะทุกคน
Get bye bye.
โอ้เย่นี่ลูกก็ร้องเพลง โอ้ยเสียดายนะคะ ทุกคนเสียดายมากๆเลย ไม่มีแรงขูดแล้ว โอ้หมายเลขสิบสองสงสัยงวดนี้หมามีจะเสียเงินนะเนี่ยลูกหมามีโลนะเนี่ยเอาหมายเลขต่อมาหมายเลขสองนะคะทุกคนอยู่ที่หนึ่งร้อยเหรียญ โอ้ยทุกคนลุ้น อันสุดท้าย หมายเลขสิบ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 เมลิน่า mommy win yes or no mommy win or not yes or no you pick up ticket for mommy you see mommy lost you know มาดูตัวนี้กันนะคะทุกคนค่อยๆขูดนะคะเฮ้ยจะขูดแรง <laughs> ใจตื่นเต้น <laughs> หมายเลขห้านะคะทุกคนสรุปแล้วไม่ถูกนะคะ โอ้ตัวนี้ขูดมันมากทุกคนได้ลุ้นนะคะ เออ ไม่โดนกินไม่เป็นไรนะคะ เราขูดเพื่อเรียนรู้กันไปเนาะ อ่ารถ ไม่ win นะคะทุกคนหมายเลขสิบเนาะ ไม่ไม่มีตัวไหนคือหมายเลขสิบเลยนะคะ สรุปแล้วไม่ได้ win นะคะ ไม่ถูกนะ ถูกกินนะคะ ถูกกิน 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 อ่าหนึ่งดอลนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ไม่เยอะ มันแค่หนึ่งดอลเนาะ เนี่ยค่ะ ขูดพอได้มีคลิปลงนะคะทุกคน ขูดพอได้มีคลิปแชร์ ให้เป็นประโยชน์ เป็นข้อมูล เป็นความรู้ให้กับพ่อแม่พี่น้องที่เขาเล่นหวยขูดว่าเล่นแล้วเป็นยังไง มันมันเล่นยังไง มันถูกไหม แบบนี้นะคะ เออ ตัวนี้นะคะทุกคน ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกเม็ดทุกไลค์ทุกการติดตามนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกคนจ๋า โรสขอตัวไปแล้วนะคะ